นี่ยังจะทำคลิปแนวนี้อีกเหรอ
ทำไมอ่ะ จะให้ทำคลิปแนวตั้งแล้วไง
ไปไม่ถูกเลยกู
งง
ใครเก็ตมุกเหล่านี้ถือว่าเทพมาก 3 สนับสนุนโดย
กระเบื้องเหรอ
นี่มึงดูไม่ออกจริงเหรอวะ
กรรไกรตัดเล็บเหรอ
นี่มึงโง่มากหรือฉลาดน้อยนี่ถามจริง
เฮ้ย กูมีเพื่อนคนหนึ่งเว้ย โคตรขี้เสือกเลยอ่ะ
อ้าวเหรอ ใครอ่ะ เล่าให้ฟังหน่อยดิ
นี่ไง แม่งเสือกอีกแล้ว
ไม่คิดจะแก้กันนะ
เมื่อกี้เว้ย กูเดินเข้าไปในห้องครัว
หืมแล้วไงอ่ะ
เปิดตู้เย็นปุ๊บนะ เขินเลย
ทำไมอ่ะ
เจอหอม
ขอเวลากูงงแป๊บ
เมื่อกี้กูเดินเข้าไปในครัวอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยอะไรอีกอ่ะ
คราวเนี้ยเปิดตู้เย็นปุ๊บนะ กูล้มเลย
จะบอกว่าเจอผักใช่ไหม
เปล่า
อ้าวแล้วเจออะไรอ่ะ
เจอซุปไก่สกัด
มุกแบบนี้ขอวิงเวียนแป๊บ
ไม่คิดจะแก้กันนานเหรอ
นี่รู้ป่ะ iPhone 7 เนี่ยเขาเปิดตัวแล้วนะ
เออรู้ละ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีรุ่นใหญ่กว่า iPhone 7 นะ
รุ่นอะไรวะ
iPhone 7
เช็ดแค่ เออพรุ่งนี้ว่าจะไปวัดว่ะมึงไปไหม
ไปไหมวะ
ไปขอพรเนี่ย
อยากได้พรเหรอ มึงเอาเอทานอลกูไปดิ
เฮ้ยมันจะได้พรจริงเหรอวะ
โอ้ย มีตั้งเยอะ ตั้ง300เรื่องอะ
โอ้โหเสียวทั้งคืน
เนี่ย วันก่อนไปว่ายน้ำมาเว้ย
อ่ะแล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
อิ่มโคตรเลย
ว่ายเสร็จแล้วมึงกินข้าวเหรอ
เปล่า กูว่ายท่ากุนเชียง
กันเชียงไหมละมึงโอ้ยมุกนี้จะบ้าตาย
เฮ้ย แต่วันนี้กูก็ไปว่ายน้ำมานะเว้ย
เฮ้ย
ท่าอะไรอีกล่ะรอบเนี้ย ท่าน้ำไง โง่มันเนี่ย
เออกูโง่ก็ได้
ไม่คิดจะแก้กันนานเหรอ
แล้วเดินทางไปยังไงอ่ะ
ก็นั่งรถส่งไก่ไปอ่ะ
รถอะไรวะ
รถกุ๊กกุ๊ก
ไอ้สัส
เออ มึงเคยฟังเพลงเล่นของสูงไหม
เคยดิทำไมเหรอ
คืองี้เว้ย กูเอาเนื้อมาแต่งใหม่เว้ย ชื่อว่าเพลงเล่นของต่ำ
เยสยังไงวะ
รู้ว่าเสียงแต่คงต้องขอลอง
ฮะ
ไอ้สัส
นี่เล่นมุกแบบนี้เนี่ยแสดงว่าต้องเป็นคนกล้าหาญมากเลยนะเนี่ย
แน่นอน กูกล้าคูณด้วย
นะยังอีก
ไม่เก็ตเหรอ
บางทีกูก็งงเหมือนกันนะเนี่ยว่ามึงจบมาจากมหาลัยอะไร
เห็นแบบเนี้ย กูจบมาจากมหาลัยดังนะเว้ย
มหาลัยอะไรวะ
มหาลัย
โอ้โห
จริงๆอ่ะ กูจบสูงด้วยนะเว้ย
สูงแค่ไหนวะ
แต่เอาจริงๆนะ ถ้ามึงรู้ชื่อกูนะมึงจะหนาว
เฮ้ยลูกคนมีอิทธิพลเหรอเนี่ย
เปล่า กูชื่อไนโตรเจนเหลว
สมองเริ่มกระทบกระเทือนเลือนลด
ไม่คิดจะแก้กันนะ
แล้วถ้ามึงรู้อาชีพกูอีกนะ มึงหนาวแน่
เป็นช่างแอร์ปะเนี่ย
ๆ ใช่
อ้าว ถูกเฉย
เนี่ย เดี๋ยวเดือนหน้าเราว่าจะไปเที่ยวที่เนี่ย ที่ไหนวะ แกมโบเดีย ไอ้สัสนี่สีส้มแกมเหลือง นี่สีน้ำตาลแกมส้ม และเนี่ยสีดำแกมขาว แล้วอันเนี้ยสีเขียวแกมอะไร แกมอะไรวะ แกมเหลืองแล้วกัน ผิด แกมโบ เออจะเออ เนี่ยแหละ ขายมันตรงๆเงี้ยแหละ
ไม่คิดจะเก๊กกันหน่อยเหรอ
นี่สีฟ้าแกมเหลือง นี่สีน้ำตาลแกมส้ม นี่สีดำแกมขาว และอันเนี้ยสีแดงแกมอะไร แกมอะไรอีกวะ แกมโบแล้วกันนะ เปล่า สีแดงแกมแรงดี แปลว่ามันแดงมาก ถูก เอ้า มึง คลิปเราอ่ะมันชอบมีคนมาคอมเมนต์ไว้ว่าเราอ่ะชอบเนียนขายของเว้ย ก็ใช่ดิ เพราะคลิปนี้สนับสนุนโดย
พี่หลงรักแต๋วมานาน เห็นใจพี่
อะไรวะ กระเบื้องเหรอ นี่มึงดูไม่ออกจริงเหรอวะ
การเฉย
อ๋อ อ๋อ น้ำยารักษาเล็บขบ ใครมีมุกดี ใครมีมุกเด็ดที่เล่นแล้วไม่มีใครเก็ต อย่าลืมส่งมาให้เราดูที่ใต้คอมเมนต์เพื่อทำภาคต่อไป เพราะพวกกูขี้เกียจหามุกแล้ว ช่วยกันทำมาหากินกันหน่อยนะ